แต่เธอจะรักฉันถึงเมื่อไหร รักกันไปนานเท่าไหร จะอยู่กับฉันอย่างนี้เรื่อยไปหรือเปล่า ความรักที่เขามีให้คุณมันจะยาวนานและมั่นคงขนาดไหน ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมเนาะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนขอดูพลังงานหน่อยค่ะพลังงานความรักของคุณกับเขามันเป็นยังไงกันนะ ว้าว ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรักความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาเนี่ยต้องบอกเลยมันเบ่งบานแล้วก็อบอุ่นหัวใจมากๆคุณรักเขามากเนาะนะคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขามากๆเลยแต่คุณมีความรู้สึกไม่มั่นใจนิดนึงว่าความรักความรู้สึกดีๆที่เขามีให้กับคุณหรือความรักที่เขามีให้กับคุณเนี่ยมันมั่นคงไหมมันจะรักกันไปยาวนานหรือเปล่าเขารักคุณมากขนาดไหนอันนี้คือสิ่งที่คุณเนี่ย มีข้อสงสัยอยู่ตลอดเวลาเพราะคุณรักเขามากนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะความรักที่เขามีให้กับคุณมันเป็นยังไงขอดูพลังงานนิดหนึ่งนะความสัมพันธ์ความรักที่มีให้กับคุณมันเป็นยังไง ดูจากพลังงานต้องบอกเลยค่ะ ถ้าถามว่า เขาจะรักคุณมาก แค่ไหนรักไปนานขนาดไหนต้องบอกเลย หมดชีวิตฉันให้เธอ คือดูจากพลังงานเขารักคุณมากๆนะเขารักคุณมากๆเลยโอกาสที่ความรักของคุณกับเขามันจะยาวนานนี้ต้องบอกเลยโอกาสยาวนานมีสูงมากค่ะ โอกาสยาวนานมีสูงมากขออย่างเดียวคือคุณต้องรักตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองให้ดีๆนะแล้วมีความสุขได้ด้วยตัวเองทำตัวเองให้น่ารักสดใสเหมือนวันแรกที่เรารักกัน นะ เคยน่ารักแบบไหนในวันแรก น่ารักแบบนั้นไปตลอดค่ะนะแล้วรักตัวเองให้มากๆตลอดด้วยนะยิ่งคุณดูแลตัวเองให้ดีๆยิ่งคุณรักตัวเองมากยิ่งคุณมีพลังงานดีๆให้กับตัวเองมากขนาดไหนยิ่งคุณดูแลตัวเองได้ดี มากขนาดไหนแล้วมีความสุขอยู่ตลอดเวลาเนี่ย การที่คุณเป็นคนน่ารักแบบนี้เป็นความสุขแบบนี้มันทำให้เขา ละสายตาจากคุณไม่ได้เลยนะ เอาใจออกห่างจากคุณไม่ได้เลยเพราะว่าคุณคือพลังงานดีๆที่เขาอยู่ใกล้แล้วมันเป็นเหมือนเขาได้รับพลังงานดีๆเสมอ คุณเหมือนความสุขเคลื่อนที่ไปอยู่ตรงไหนก็มีความสุขและเขาจะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ตลอดเวลามีเสน่ห์เสมอตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เพราะฉะนั้นความ